พ่อ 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 ออกมาคุยเถอะ
มีอะไรอ่ะ
หนูมาขอให้พ่อลดลงบ้างอะ อะไรที่มันตึงเกินไปมันจะดีเหรอ ชีวิตมันก็ต้องมีผ่อนหนักผ่อนเบากันบ้างสิพ่อ
เอ็งเป็นครู สอนที่โรงเรียนอย่างเดียวไม่ต้องมาสอนที่บ้านข้าเป็นทหารมีระเบียบวินัยเคร่งครัด
แต่นี่มันบ้านนะพ่อไม่ใช่สนามรบพ่อช่วยหยุดคิดถึงวันเก่าๆแล้วก็คิดถึงวันข้างหน้าบ้างได้ไหม
ข้าก็คิด
งั้นพ่อบอกหนูมาได้ไหม ว่าพ่อคิดถึงอะไรในวันข้างหน้า ปีหน้าก็ได้อะ
ข้าอยากเกณฑ์ทหาร
โอ้ สบายแล้ว เกณฑ์ทหารตอนอายุ60ตายในสนามรบเขายังไม่นับศพเลยนะผู้กอง
ไอ้ด็อกเอ็งเป็นหมอเอ็งไม่ใช่ทหารเอ็งจะไปรู้อะไร เอ็งรู้ไหม การพลีชีพในสนามรบอ่ะ เพื่อให้อีกคนอยู่รอดอ่ะ ไอ้คนที่อยู่รอด มันอยู่ยังทุกข์ทรมานแค่ไหน ไป ข้าไม่อยากฟังเอ็งพูดอะไรตอนนี้ ร้อนเหลือเกิน ไปสิ ปล่อยให้ข้าปลีกวิเวกอยู่กับธรรมชาติเถอะ
เอาอย่างงี้ ถ้างั้นแกก็เอาปัญหาที่เล็กที่สุดในชีวิตแกมาแก้ก่อนเลยอะคิดดูสิ ในชีวิตแกมีปัญหาอะไรเล็กสุดเอาขึ้นมาแก้เลย
น้องแกไง นานาน่ะ แกอยากให้มันเป็นผู้ชายใช่ไหม ฉันเห็นด้วยนะเว้ยแก เพราะว่าถ้าแกทำได้เนี่ย แกก็แก้ปัญหาไปได้สองเปราะหนึ่งน้องแกกลับมาแมนสองพ่อแกก็ไม่ต้องทะเลาะกับน้องด้วย ดีจะตาย
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงวะพอมันไปเจอกับแก๊งผู้ชายมันก็ไปมีเรื่องกับเขาอะ
ไม่เห็นจะแปลกเลยไอ้พวกต่อยตีกันนะสุดท้ายแม่งเป็นเพื่อนกันก็มีชวนมันไปหาไอ้พวกนั้นเลยเดี๋ยวมันก็สนิทกันเชื่อดิ
จะดีเหรอวะ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะเว้ยแก
ใช่ แล้วก็ ชวนพ่อแกไปด้วย พ่อแกอยากจะเห็นน้องแกเป็นชายชาตรีไม่ใช่เหรอวะบางทีเอาตัวปัญหาไปแก้ปัญหามันอาจจะ work ก็ได้นะเว้ย
แล้วพ่อฉันจะเอาด้วยเหรอวะ
อีโฮ มึงรีบขึ้นไปถามพ่อมึงก่อนเลยไป ไปดิ
จริงๆแล้วกูต้องเป็นคนลอง โป้งกลางนางก้อยนี่ทุกนิ้วเลย แต่ กูเอาด้วย
กูบอกแล้วพ่อมึงกับตัวปัญหา
นี่อีนกกระเวกตั้งแต่มามึงนี่พูดไม่หยุดเลยนะ
แล้วใครจะรู้ว่าพ่ออยู่ตรงนี้อ่ะ
พูดแล้วยังจะเถียง มึงหาเหี้ยอะไร
ไม่ใช่นกมันร้อง
ผมไปเลย
อุ้ยเอ้าพ่อ โอ้ พ่อไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ
จะให้ข้าทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ หนูไม่เคยเป็นพ่อคนถึงจะได้รู้ว่าต้องทำไง
เอ็งคิดว่าข้าเป็นพ่อที่ดีนักหรือไง
แต่พ่อเป็นทหารนะ
แล้วทหารมาช่วยอะไรได้วะ
ก็ ไม่รู้อ่ะ ทหารก็ช่วยคิดดิคิดแบบทหารน่ะ ก็
อ้าวนานา
เออ
มาทำอะไรอ่ะ
คือ
โอ้ย
อ้าวพ่อ
ครึ่งปากครึ่งจมูก
เออ
นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
เออคือ อ๋อ มา พ่อมาถ่ายคลิปให้นานามัน action
เออ เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้ครูนานากลับมาอีกแล้วนะคะเราจะมาสอนวิธีการ ปั่นฟรีคิกอะค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม
ขอบคุณค่ะ
พ่อ เดี๋ยวนี้ไม่เกลียดกระเทยแล้วเหรอ
โห พรุ่งนี้ว่างไหม?